หลังจากที่ผมนะครับซื้อซิม My มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้สมัครความเร็ว สามสิบ เมกะบิตให้ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาลองความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต ซึ่งใช้สัญญาณของ สี่จี กับ สามจี เท่านั้นนะครับ ความเร็ว สามสิบ เมกะบิตเนี่ยมันจะใช้ ห้าจี ได้ด้วย แล้วก็ สี่จี สามจี นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตเนี่ยจะรับสัญญาณได้แค่ สี่จี กับ สามจี เท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้จะลองด้วย iPad นะครับทุกคน ผมจะลองด้วย iPad เออ ดูซิว่า My by nt สัญญาณ สี่จี ของเขาใส่ใน iPad แล้วมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ผมก็จะใช้ซิม My ตัวเดิมที่เคยรีวิว สามสิบ เมกให้ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วนะครับ นี่ตัวเดิมผมยังเก็บอยู่นะ <laughs> ทำไมไม่ต่อ สามสิบ เมกนะครับ ก็เพราะว่าอยากจะรู้ว่า ยี่สิบ เมกเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ เออ มันเป็นอย่างไรนะเนี่ยครับ ผมจะให้ดูเห็นไหม เนี่ยผมยังเก็บไว้อยู่นะ ยับยุยี่เลยทุกคน รอบที่แล้วผมสมัครตัวนี้ไปนะครับ สามสิบเอ็ด วัน ใช้เน็ต ห้าจี สี่จี สามจี ได้นะครับ แล้วก็ความเร็วจะอยู่ที่ สามสิบ เมกะบิตนะครับ มีค่าโทรในเครือข่ายนะครับ nt ด้วยกัน อืม ไม่จำกัดนะครับ ก็นอกเครือข่าย หกสิบ นาทีนะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ สามสิบ เมกก็รหัสตัวนี้เลยนะครับ ดอกจันเก้า เอ่อ ศูนย์หก ดอกจันเจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรหัส สิบ เอ่อ สามสิบ เมกนะ คราวนี้เราจะมาสมัครตัวนี้ครับ นี่ ยี่สิบ เมกนะครับ ยี่สิบ เมก เพราะว่า ยี่สิบ เมกเนี่ยจะใช้สัญญาณ สี่จี กับ สามจี นะครับ แต่ สามสิบ เมกเนี่ยจะใช้ ห้าจี ได้ด้วยนะครับ เออ ตอนนี้ผมจะมาดูสัญญาณ สี่จี ของเขานะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมจะสมัครเครื่อง iPhone นะครับ ใช้ iPhone สมัครแล้วก็จะมาใส่ใน iPad นะครับ iPad สิบ นิ้วนี่ เพราะว่าซิม My เนี่ยมันเป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัด ฉะนั้นการสมัครด้วยซิม My จะดีที่สุดครับ เวลาผมเล่น iPad นะครับ อย่างน้อยๆ มันต้องมีขั้นต่ำเนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิกะไบต์ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือน บางเดือนมันอาจจะไม่พอ เพราะว่า iPad เนี่ยค่อนข้างจะกินทรัพยากรอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะเยอะครับ ฉะนั้นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นจึงเหมาะกับ iPad มากๆครับ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆกันนะ My เห็นไหมครับ สัญญาณ สี่จี ของ My ที่บ้านผมเนี่ยต่ำเตี้ยเลียดินมากๆเลยนะทุกคนดูสิ มีสองขีดเองนะครับ มีแค่สองขีดเองนะ เออ แต่ ห้าจี มีเยอะนะ ห้าจี มีเยอะ แต่ แต่ สี่จี นี่มีแค่นี้เองครับ เดี๋ยวผมเช็คยอดกันก่อนครับ ดอกจันเก้าศูนย์สองสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เช็คยอดไม้ครับ ดอกจันเก้าศูนย์สองสี่เหลี่ยม เหลือศูนย์บาทนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีเงินเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมเงินแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนเติมเงินผมขออนุญาตปิดการเชื่อมต่อนิดนึงครับ นี่อย่าลืมนะครับทุกคน ปิดการเชื่อมต่อด้วยนะ เรียบร้อยครับ ผมก็เติมเงินมานี่มาแล้วครับ นี่มาแล้ว เปิบ เปิบนี่ครับ เลขหมายนี้เติมเงินสองร้อยบาท รวมเป็นเงินสองร้อยบาท ใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก เดือนสามนะครับ อันนี้ผมเติมเงินเรียบร้อยแล้วครับอ่ะอย่ารอช้าครับ มาสมัครกันเลยดีกว่านะ ดอกจันเก้าศูนย์หก ดอกจันเจ็ดร้อยนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่ครับ ดอกจันเก้าศูนย์หก ดอกจันเจ็ดร้อย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ ไม่มีฟับสปีดลงนะครับเปิบสองร้อยบาท จิ้มเลยนี่ครับ โอเค แล้วมาดูกันครับ ปึ๊บกรุณารอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะครับอ่าผมก็จะรอ เอส เอ็ม เอส ครับ มาแล้วครับนี่ มาแล้วเรียบร้อยครับปึ๊บ มาแล้วมาแล้วอ่ะ ยอดเงินคงเหลือของคุณคือศูนย์บาท โบนัสเปิดเบอร์ใหม่ใช้ เอส เอ็ม เอส โทรนอกเครือข่ายหกสิบนาทีใช้ได้ถึงวันที่ยี่สิบเดือนสองนี่ครับ รายการสมัครของคุณดำเนินการสำเร็จสำเร็จเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับถ้าถ้าได้ เอส เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับด้านล่างก็แสดงว่าสำเร็จเรียบร้อยครับนี่สิทธิ์ในการใช้ โทรออกนอกเครือข่ายนะครับหกสิบนาที แล้วก็ โปรเสริมเติมเงินนะ My สี่ จี เจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์ครับยี่สิบเมกะบิตเรียบร้อยครับ แพ็กเกจโปรเสริมเติมเงิน ยี่สิบเมกะบิตเรียบร้อยแล้วนะครับราคารวมภาษีนะครับรวม แวต นี่รวม แวต นะครับตอนนี้ผมจะมีอยู่สองโปรในซิมของ My ตัวนี้นะครับก็คือสามสิบเมกะบิตนะครับซึ่งมันจะค้างอยู่นะถ้าเราเติมเงินเดือนหน้าเนี่ย เอ่อสองร้อยห้าสิบขึ้นไปเนี่ยมันจะไปตัดสามสิบเมกนะครับถ้าผมเติมเงินแค่สองร้อยมันก็จะตัดยี่สิบเมกนะครับทำให้ตอนนี้ผมมีทั้งยี่สิบเมกแล้วก็สามสิบเมกในคราวเดียวกันครับเออแล้วก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะวันไหนอยากได้แรงๆผมก็เติมไปสองร้อยห้าสิบครับวันไหนผมอยากได้ ราคาเบาๆผมก็มาสองตัวละสองร้อยครับนี่ครับทุกคน capture เก็บเอาไว้ได้นะอ้าวหนึ่ง สอง สาม capture เก็บเอาไว้ครับเป็นรหัสของทางค่าย My นะครับคราวนี้เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเอาซิม My ตัวนี้นะครับมาใส่ iPad โอเคใส่ซิมอะไรเรียบร้อยนะครับผมก็ขออนุญาตปิดเปิดเครื่องใหม่สักรอบครับเพื่อให้สัญญาณมันนิ่งให้สัญญาณมันรันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอืมทุกคนใครสมัครอินเทอร์เน็ต เอาไว้แล้วนะครับก็อย่าลืม รีสัญญาณด้วยทุกคนนะอ่ะเราลองมาดู YouTube กันหน่อยนะครับดูซิว่า YouTube ของเขาประมาณไหนนะสัญญาณยี่สิบเมกะบิตของ My ครับอืม ก็ประมาณนี้ครับ โอ้มีหายไปอันหนึ่งครับ <laughs> มีหายไปอันหนึ่งนะแสดงว่ายังไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับเออสัญญาณก็อย่างที่ว่าไปครับบ้านผมมันมีแค่สองขีดเองเนี่ย มีแค่สองขีดเองครับมันจะอาจจะมาไม่เต็มนั่นเองนะครับขออนุญาตเบาเสียงนะ นี่ครับ ยี่สิบเมกะบิตกดข้ามเลย ก็โอเคนะครับได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ เอาแบบเต็มแม็กเลยแล้วกันอ่ะยี่สิบเมกะบิตจะดูได้ความละเอียดประมาณไหนนะครับผมจิ้มก่อนตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะผมเอาไปให้มันสุดทางของคลิปวิดีโอตัวนี้แล้วกันครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี อ่ะ ดูสิครับ ยังไปต่อได้ไหม ได้นะครับไหวนะ หนึ่งพันแปดสิบ พี สบายๆครับชัดแจ๋วเลยนะ อืมยังไม่กระตุกนะครับยังไม่กระตุก ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ นี่ครับ มันก็โอเคครับถึง อาจจะไม่ได้เร็วในช่วงแรกๆครับในการรันแอปนะในการรันแอปอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นนะมันยังมันยังไม่ค่อยนี่ปึ๊ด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 นะครับแต่ถือว่าโอเคมันเล่นได้ครับและที่สำคัญเลยเนี่ยมันเป็นไม่อั้นไม่จำกัดในราคานี้นะครับสองร้อยบาทเรามาดู Facebook กันบ้างนะครับ ดู Facebook นะ Facebook ว่าจะมีกระตุกกระตุกอะไรบ้างไหมนะนี่ครับ ปึ๊บ อ่ะก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน นี่ ภาพขึ้นอยู่นะครับไม่ได้ช้าไม่ได้เร็ว ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วนะครับ นะ ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็ว ดูวิดีโอหน่อยไหมวิดีโอหน่อยดีกว่า นี่ครับอ่ะวิดีโอของเขาครับ ประมาณนี้ครับ คราวนี้เราลองมาดู Google ธรรมดาครับค้นหาข้อมูลทั่วๆไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่ามวยก็แล้วกันนะมวยอ่า มวยดูซิว่าเป็นยังไงนี่ครับนี่ก็ประมาณนี้ อ่ามวยค้นหาข้อมูลทั่วๆไปใช้ใช้ได้ครับ ไม่ช้าไม่เร็ว โอเคเดี๋ยวมา test speed กันหน่อยนะครับอันนี้คือสัญญาณ My สี่ จี นะครับซึ่งมีอยู่แค่สองขีดเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นเช่นไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะ สี่ จี ของ My ราคาสองร้อยบาทความเร็วไม่เกินยี่สิบเมกะบิตครับนี่ครับ ก็จะโอ้เมื่อกี้พุ่งไปเก้าแล้วครับแล้วก็ตกลงมาแล้วครับเหลือห้าเหลือสี่ครับโอ้ยบ้านผมสัญญาณ สี่ จี ของ My ไม่ได้เรื่องเลยทุกคนสี่เมกเอง สี่ จุดเก้าสอง เท่านั้นเองนะครับ จาก ยี่สิบ เมกนะ ซึ่งผมถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อย จริงๆมันต้องประมาณสัก สิบ อัพขึ้นนะ เออ แต่อัพโหลดของเขาค่อนข้างจะดีครับทุกคน สิบเก้า เมก เออ อัพโหลดแรงนะ อัพโหลดแรงแต่ดาวน์โหลด สี่จุดสอง สี่จุดเก้า ครับทุกคนเอ้ย ถ้าใครคิดจะใช้ My นะครับ ผมแนะนำให้ใช้อุปกรณ์ที่รองรับ ห้าจี นะครับ จะดีที่สุดเลย ใช้อุปกรณ์ที่รองรับ ห้าจี ผมเอาซิม My มาใส่ Samsung Galaxy เอ ห้าสอง เอส ห้าจี นะครับ ใช้งานดีมากนะ ไหลลื่นมากๆเลยครับ สามสิบ เมก เอ่อ โปร สามสิบ เมก เนี่ยจะดีมากๆครับ แต่ถ้าเป็นโปร ยี่สิบ เมก เนี่ย จะไม่ค่อย work สักเท่า สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้รีวิวให้ดูแล้วนะครับ มันไม่ค่อยเสถียร ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ความเร็ววิ่งแค่ สี่ห้า เมกเอง นี่คือ เอ่อ สัญญาณของ My นะครับ ก็ถือว่า ถ้าใครจะสมัครนะครับ ใครจะสมัคร สอง แพ็กเกจนี้ ผมแนะนำเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ความเร็ว สามสิบ เมกะบิต ซึ่งมันจะได้สัญญาณ ห้าจี มา แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็น ยี่สิบ เมกะบิต เนี่ย สัญญาณมันจะไม่ค่อยแรงครับ หรืออาจจะเป็นที่พื้นที่ที่ผมอยู่ก็ได้นะ อาจจะเป็นที่พื้นที่ที่ผมอยู่อาจจะไม่ค่อยแรงครับ แต่ว่าถ้ามันมาเป็น สามสิบ เมกนี่เออคนละเรื่องเลย <laughs> คนละเรื่องเลยนะครับ มันจะเอ่อเป็นสัญญาณที่ใช้สัญญาณ ห้าจี ซึ่งสัญญาณ ห้าจี มันก็จะวิ่ง เอ่อ ตอนนั้น test speed ตอนนั้น test speed ไปก็โอเคนะครับ สัญญาณโอเคอยู่มากกว่านี้เยอะเลยครับ แล้วก็ดู YouTube ดูอะไรพวกนี้ก็ไหลเลื่อนอยู่ แต่สำหรับโปร ยี่สิบ เมกะบิตเนี่ยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย กิ๊ว